หนองประจักษ์คู่เมือง หรือเรื่องแร่งธรรมะ อารยธรรมบ้านเชียงมรดกโลก 5,000 ปีธานีผ้ามีขิดธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง นี่คือคำขวัญของจังหวัดอุดรธานีที่ชาวลูกหลานวงดนตรีกาสลองโปรโมชั่นได้พักอาศัยบ้านเลขที่ 185 หมู่ 5 บ้านถิ่นตำบลบรรทัดอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีสถานที่แหล่งกำเนิดของรำวงย้อนยุครวมอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานให้ลูกหลานได้สืบสานตลอดไป โดยอาศัยบนผืนแผ่นดินไทยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้อาศัยพระบารมีใต้ร่มพระโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าวงดนตรีกาสลองโปรโมชั่นอุดรธานีขอแส่สองน้อมรับพระบารมีด้วยความจงรักภักดีขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ วงดนตรีกาสลองโปรโมชั่นอุดรธานีขอสดุดีความจงรักภักดีด้วยเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยครับ
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝน ชโลมถึงลา ถึงว่าป่าดง พฤกไพรพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา รวมสุขรวมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชา ถึง ใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ขอแสงเรืองรอง ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานงานไกล ข้าบ่าวภูมิใจ ลงเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทย รักยิ่ง เหมือนเป็นควันนิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่งปวง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอ ปลีชี แพ้
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าวงดนตรีกาสะลองโปรโมชั่นอุดรธานี ย้อนว่าเจ้าของ เกิดมาโดนเลยเขา ก่อนที่จะเว้า เฮานำสาวสำน้อย เฮาจนหัวงอกยังมาถึกหลอกด้วยคำซ้ำ ลุงมักเด็กน้อย ต้องคอยเอาใจเจ้าน้อง อยากได้ยัง ผู้เฒ่านี่ก็ให้ ซื้อของให้ใส่ เหลื่อมถึงแขนเพิ่นคอ มือถือรุ่นใหม่ รุ่นทองให้ใส่จนพอ ยังแอบของดมรูปหล่อมานอนเคียครอคิดนอกใจเอา มาส่งขึ้นมา มาเฮ็ดพอคักแท้น้องเจ้าพาชายอื่นเข้าห้อง ห้องก็ห้องเฮาเศร้า เตียงนอนหมอนข้างทุกอย่างใช้จ่ายคือเรา เสียค่าห้องเช่า บักเขาต้องมาเสียใจ ย้อนมักเขาหลาย สิตายนำเด็กน้อยย่อง บ่เบิ่งเจ้าของ ว่าเกิดตั้งแต่รุ่นไหน ผิดหวังซ้ำเขาอยากอายคนเด้คันสิห้องไห้ กลั้นน้ำตาไว้ให้มันไหลลงหัวใจเหี่ยวเหี่ยว อากาศสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ ขออนุญาตเปิดตัวรายการกับพิธีกรรายการในค่ำคืนนี้นะครับผู้ขาหนุ่มศักดิ์ชัยนะครับรับหน้าที่นะครับในการเรียบเรียงผลงานเพลงนะครับจังหวะลองจังหวะล่ำนะครับให้กับพี่กับน้องในมือนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับดื้อนะครับผู้ใดที่เหมารอบนะครับบัตรเหมา100 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนะครับให้เรียนเชิญท่านประธานนะครับการจัดงานได้กล่าววัตถุประสงค์การจัดงานนะครับในช่วงนี้ขออนุญาตลูกหลานทีมงานกาสะลองโปรโมชั่นนะครับได้ล่ำถวายล่ำไหว้ครูนะครับล่ำขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำโรงเรียนสถานศึกษาของเฮาก่อนรายการทักษะผลงานเพลงหลังจากนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานการจัดงานนะครับได้ให้เกียรติเป็นกล่าวเปิดงานต่อนะครับอันในช่วงนี้นะครับพบพ้อกับนางรำทั้ง10ชีวิตในวันนี้นะครับกับนักร้องทั้งสองท่านครับในช่วงแรกนะครับในผลงานเพลงแรกจัดไปในหนึ่งผลงานเพลงกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าอีสานบ้านเฮาละกันนะครับ พบพ้อกับนักร้องหนุ่มประจำที่งานนักร้องหนุ่ม จากลุ่มน้ำโขงครับพิชิตชัยกาสะลองกับผลงานเพลงอีสานบ้านเฮา
ออกมาเด้อพี่น้องบ้านเฮา บ้านหนองหลวง บ้านใกล้เคียงครับมือนี้กาสะลองมาแล้วครับผม
มาเลยมาเลยพี่น้องวันที่นี้ได้เวลาแล้วลำถวายลำไหว้ครูสักก่อนละกันนะครับ
กบกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาขับเมินหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน ปู่ย่าตีนกับแก่ถูกฝนแลกเกี่ยวประการควายที่เสร็จจากงานเล็มหญ้าตามคณา เริ่มแล้วพอสุกรูตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถนารีบนำฟ้าฟ้าวดำโป
มาเด้อมาเด้อ
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นาจน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้ เฮ็ดงานไรบ่ได้เศร้า มวน มวนเอ้ยมวนเสียงร้องอกอกกล่องหลักเนา ผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอี หิน ธรรมชาติว่านาฝนตกมามีของกิน แรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเมืองนายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อตายาเดินกายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียแค่กล่อมเสียงสูงตุงลุกทุ่งและแตรลุกตรง เสียแค่กล่อมเสียง
เดินไปชิดพ่อแล้วก็ถอยหน้าถอยหลังหาหมู่ไปเรื่อยๆ
อ่อนแล้วนออ่อน แล้ว มาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา
อีสานบ้านเฮาพี่น้องประเพณีอีสานโดยเฉพาะพี่น้องจัดการจัดงานมื้อนี้ก็คือประเพณีบุญบั้งไฟเนาะนะครับเป็นประเพณีอีสานของบ้านเฮาจุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝนนะครับขอบคุณไปยัง คณะกรรมการการจัดงานนะครับที่ให้ชาวบ้านเฮาได้มีส่วนร่วมนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงจากนักร้องหนุ่มประจำทีมงานกาสะลองโปรโมชั่นขออนุญาตส่งต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงกับผลงานเพลงพื้นเมืองอีสานกับนักร้องสาวจากลุ่มน้ำโขงเช่นกันครับกับเยาวรักษ์กาสะลองครับ
เอามาซอยกันสร้างเด้อพี่น้องแปลงบ้านในเมืองหง ส่วนพ่อลุงแม่ป้าเอาอากับพร้อมกันเด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะเยาวลักษณ์กาสลองค่ะ พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเลี้ยวเรียวแรงดีเดือนหกฝนตกคงปลายเขาคงบ้านสาวมีบักดูไอเสียงดีน่าสิเวเข้าสวนทางแค่กอไม้ไผ่ฝนตกไปเต็มทางพังหน่อไม้กับยานางจังสุขีมีทมไปผักเมฆผักกระโดนผักอีโมนแมนอยู่ใส
เดินขึ้นทั้งข้อได้ไปหานักดนตรีได้หานางรำเป็นบางคนได้ย่าง
ส่งคน ผลขึ้นไปบอกอยากมากแน่ วกิน
ยิ้มหวานๆนะรอยยิ้มสวยๆโปรยเสน่ห์ให้กับพี่น้องชาวบ้าน ใกล้ชิดติดกับน้ำ
อีสานเอ๋ยแลงแต่ฝน คนใจกว้าง บ่าวสาวไปเมืองหลวง ขอให้อ้ายคืนถิ่น คืนมาถิ่นบ่อนบ้าน อีสานสร้างให้ฮุ่งเฮือง พี่น้องเอ๋ย ไอ้ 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 พื้นเมืองประเพณีเดือนเสียงที่บุญเข้ากัง พ่อแม่เฮาพาทำ เดือนสี่นำพาแห่กลอน เดือนห้าแม่นสงกรานต์หนุ่มสาวพาสาดน้ำกัน เดือนหกเข้ามาพลัน บุญบั้งไฟม่วนเหลือหลาย มาจาก บ้านไกลๆ บางคนและตะไล เชิญหัวใจเฮาอีหลี อีสานอร่อยน้ำใจไม่เลิกได้จนเรือ บ้านใต้มีเกลือ บ้านเหนือมีข้าว รักเพิ่นเฝ้าสิซอย รวดเร็วเที่ยว อีสานเที่ยวอีก 5 ปี กลับมาสร้างความดี ดินอีสาน บ้านนาเฮา
ไปต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับ ผลงานเพลงสุดท้าย ในช่วงของการรำถวาย รำไหว้ครู รำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดในวา กับผลงานเพลงคู่ครับ ชะชิงหนึ่งน้อย
มาพี่น้องมาม่วนนำกันครับพี่น้องครับ ชะชิงหนึ่งน้อย ที่น้องน้อยเอาพริกใส่หน่อยแล้วมันอร่อยหวานใจ
เอาพริกมาหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
สักตัวแม่สักนิดเอาน้ำจิ้มแข่งกันชัย
สิ้นเดือนมันสิ้นใจเงินก็หมดสิ้นไปละใช้หนี้ไม่พอ
โอ้ยกุ้มใจเด้ต้องดูลิเกละแก้บนเจ้าพ่อ
ต้องอดดูหนัง35 มม
ต้องแต่งโอยละคนเจ็บละของแสงของ รอวัน
ไม่รอดตัวละขายควายขายวัวละลายตัวลีลา
รออยากเป็นนักร้องยืมเงินพี่เงินน้องจำนำจำนองมาบัง
เพื่อดวงดีหวังจะมีทางได้
อยากมีเมียแล้วไม่ต้องเสียสตังค์
แต่คนเริ่มตัวต่างต้องกลับมานั่งเลี้ยงควาย
ใส่หน่อยแล้วมันอร่อยหวานใจ
เอาพริกมาหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
สักตัวแม่สักนิดเอาน้ำจิ้มแข่งกันชัย
ชอบเสียงก็ทานของสิ่งชอบผู้หญิงและชอบแม่สีทอง
โอ้ยเบื่อคนว่าตายแม่สีนวลเป็นไม้อย่างดังได้เป็นกอง
โอ้ยหุ่นอย่างฉันแล้วมันก็ลองซอง
ยืมเงินพ่อขอไปเป็นนักร้อง
เรากลับมาบ้านอุ้มท้อง
จะร้องเพลงอะไร
สิ้นเดือนไม่รอด ไปกันตัวละลายตัวลีลา
โอ้ยยิ่งเข้าหน้าฝนต้องทนทนทนตัดเองงำจนมอย
ถ้าเดินสายผัวก็ได้เมียบ่อย
ถ้างานนารักก็เคยกันหน่อย ร้อยไปนั่งก็ปล่อยมันลองไป
จริงหรือคะคนของเธอ
จริงตัวอีหลา น้อยก็พริกใส่หน่อยแล้วมันอร่อยหวานใจ
เอาพริกมาหั่นแล้วเอามาดันมาจิ้ม
สักตัวแม่สักนิดเอาน้ำจิ้ม
เอามาเด้อได้เวลาพอเวลาย้อนกันละเด้อพี่น้องบ้านเฮา บ่แยกกันดอกพี่จ้า บ่แยกกันดอกพี่จ้าน้องขอกลับมารวมวงอีกที น้อยใจหรือจังคนดี น้อยใจหรือจังคนดีน้องขอโทษทีที่ไปนานหน่อยอยาก ใจ โอ้ยจะดิ่งลงลอยนั่นเพียงแค่คนน้องขอบอกตรงตรงจะขอร้องจะทิ้งลงลอยจะขอร้องจะทิ้งลงลอย บ่กันละเด้อบ่ใจเด้อ บ่กันละเด้อบ่ใจเด้อสนุกกันเด้อละบ่ใจห้องลิงมาวันนักกันละลิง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  ลิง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 จะลิงลิงลิงจะลิงน้องน้อยน้องก็ปล่อยหัวใจรอมารวมฉลองกันเด้อพี่น้ำวงดนตรีของไทยเด้อน้ำวงดนตรี พอดาเยอะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบ